โคดโทนพ้นแล้วจากพิเลสทั้งปวงโดยช่องตามสัจธรรมมาเป็นเวลา40-49ปีนี่แล้วจั้งแต่ปี2493วันที่15พฤษภาคมเนี่ยปี2493บนวัดดอยธรรมเจดีจังหวัดสกลนครทำประเภทนี้ได้ ประกาศกำวานขึ้นที่ใจดวงที่หลุดพ้นนี้ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มสะเทือนสะท้านไปหมดในข้อนี้ก็มีเรื่องที่จะสาธกพ,พอเป็นสักขีพยานกันได้ในเท้าที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมปรากฏว่าสร้างกัมปิสรัมปะกมปิสรัมปเวทิอปมาโนจโอราโรโอภาโซโลเกปาตุลโหสิ อายันจะดรศาสนาซีโลกธาตุนี่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นโลกธาตุหมื่นโลกธาตุได้สนั่นวันไหวเสียงสะเสือนสะท้านทั่วโลกธาตุไปหมดในขณะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เราเป็นเพียงตัวเท่าหนูนี้มันก็ทำให้ตื่นเต้นภายในขันถ้าพาพพูดภาษาของโลกเขาละ จนกระทั่งเหมือนกับว่าลืมเนื้อลืมตัวกระเทือนหมดทั้งร่างกายและจ,จิตใจส่วนใจที่บริสุทธิ์นั้นไม่มีอะไรแต่ขันนี่สิขันตื่นเต้นขันมีความตื่นเต้นเป็นกำลังถึงกับร่างกายไหวแล้วน้ำตาล่วงไหลลงเหมือนน้ำเหมือนท่าจากตาของเราเอง เพราะความตื่นเต้นในหลักธรรมชาติที่เลิศเลยที่สุดซึ่งเกิดมาไม่เคยคิดเคยค่าเคยฝันว่าจะได้รู้ได้เห็นว่าจะได้ส่งไว้ซึ่งธรรมประเภทที่พระพุทธเจ้าและพระหานท่านส่งไว้บัตรนี้ได้รู้แล้วได้ส่งไว้แล้วไม่ทูลถามแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และสาวกทั้งหลายไม่ทูลถามท่านแล้วเพราะเป็นธรรมชาติอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันสันติโก รู้เองเห็นเองในธรรมอันสุดยอดที่แล้วไม่จําเป็นต้องทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ใดแม้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมขึ้นมาแต่ละพระองค์พระองค์ก็ไม่ปรากฏว่าพระองค์ถามใครและเรียกใครมาเป็นสักขีปยานแห่งธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นนั้นพระสาวกอรหันทั้งหลายรู้ธรรมตามพระพุทธเจ้าก็ไม่จําเป็นจะต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าอีกแม้พระองค์เดียวไม่เคยปรากฏเพราะเป็นธรรมประเภทเดียวกัน รู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันหายสงสัยอย่างเดียวกันประจักษ์ประหนึ่งว่าโลกทกาตไหวไปในเวลาที่กิเลสในนามของในศัพท์ของภาษาศาสนาท่านว่าอวิชชาปัจจยาสร้างข้าราอวิชชานั้นแลพาให้สัตว์เกิดสัตว์ตายแบบความทุกข์ความทรมาทั้งหลายฝังอยู่ภายในจิตตลอดมาถ้าถอนมันไม่ได้ ก็จะฝังใจพาให้เกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้ตลอดไปบัดนี้อวิชชาปัญญาสร้างทลานี้ได้ขาดสะบ้นลงจากใจใจได้ดีขึ้นจากอวิชชานี้ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มภายในกาภายในกายในใจของเหล่านั้นเวลานั้นแล้วน้ําตาไหลพรากพากพากโดยไม่คาดไมฝันเพราะความอัปรารญ์แห่งธรรมทั้งหลายที่ได้รู้ได้เห็นในขณะนั้นด้วย เพราะความอัศจรรย์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาโดยไม่มีใครบอกใครสอนพระองค์ทรงทร,งรู้เองเห็นเองมานั้นด้วยแต่เรานี่ได้รับการอบรมสั่งสอนแทบเป็นแทบตายจากพระพุทธเจ้าเองได้มารู้มาเห็นแดนทจัจฉรย์อย่างนี้ก็อดอัจรรย์ทำทั้งสองประเภทนี้ไม่ได้คืออัจรรย์พระพุทธเจ้าที่ไม่มีใครบอกใครสอนเลยอยู่ๆก็ขุดขึ้นมา ในถ้ำกลางแห่งอริยสัจสี่คือทุกสมุทัยนิโรธมากโดยไม่ต้องไปถามใครแต่เราต้องได้รับการแนะนำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าสวากขาธรรมจากว้อชอบแล้วทั้งทางทำทางวิไหนาการก้าวเดินเพื่อเพื่อความหลุดพ้นจากทุกเราได้นำอนนั้นมาเป็นแนวทางเดินของเราเราจึงได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายตามแนวทางที่ท่านสอนไว้เรียบร้อยแล้วนั้น แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงมีใครแนะนําสั่งสอนทุกๆุพระองค์เป็นสยามผู้ทรงค้นขวายเองทรงรู้เองเห็นเองกันทั้งนั้นนี่แหละเรื่องความบัะจัรจันคือผลแห่งทำจากพุทธศาสนาของเราประกาศกังวานเป็นมัชชิมาคือความพอเหมาะพอดีกับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ตลอดเวลาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เสมอต้นเสมอปลายตลอดมานารกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีนิพพานมีเปรตผีเทพบุตรเทวดามีเป็นชั้นชั้นภูมิภูมิจำนวนเต็มโลกกระฐานนี้มีเป็นธรรมชาติที่สม่ำเสมอเคยมีมาดั้งเดิมใครจะลบล้างไปได้ในสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าทั้งหลายจัดสรก็มาจัดสรู้สิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายเหล่านี้ทุกทุกองค์จัดสรู้แบบเดียวกัน เพราะสิ่งเหล่านี้มีมาก่อนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วพออุบัติขึ้นมาก็มาพบมาเห็นสิ่งเหล่านี้เช่นบาปบุญนโลกสวรรค์ทมมโลกนิพผ่านเปรตผีประเภทต่างๆนับจํานวนไม่ได้ป้ากฏขึ้นในพัะไถ่เวลานั้นเพราะสิ่งเหล่านี้มีบ้านบ้านเดิมแล้วพอตัดสรูป้ปึงขึ้นมาเท่านั้นก็เห็นทันทีแต่ก่อนไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกับหลับตา สิ่งใดมีอยู่ก็ไม่เห็นไม่รู้แต่เมื่อลืมตาขึ้นแล้วสิ่งที่มีอยู่มากน้อยขนาดไหนจ้าได้หมดเลยนี่จิตใจที่หลุดพ้นจากวิชาความปิดบังให้มืดไม่ปิดตาได้พังทลายลงปากไปจากใจตรงนั้นแล้วใจเป็นความสว่างาากระจ่างแจ้งครอบโลกธาตุสว่างไสวเห็นไปหมดทั่วทุกดินแดนไปวันคาดกเกินหมายกเกินด้นกเกินความด้นความเดาใครๆเสียทั้งนั้น จะเป็นที่แน่ใจสําหรับผู้ที่รู้ที่เห็นผู้ที่เป็นอยู่นี้เท่านั้นนอกนั้นหาใครมาเป็นพยานไม่ได้นอกจากท่านผู้บริสุทธิ์อย่างเดียวกันแล้วไม่ต้องถามกันเป็นเขาบริสุทธิ์อย่างเดียวรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันเช่นพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์หรือพระสาวกเนี่ยกองไหนบ้างที่มาถามกันว่าบาปมีไหมบุญมีไหมนรกมีไหมสวรรค์มีไหมนิพพานมีไหมไม่มี พระองค์ใดแม้พระองค์เดียวที่จะแบกแนวมาถามอย่างนี้ไม่มีเพราะเป็นของอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันถามตัางหาหลายยกตัวอย่างเช่นสารากางหลังใหญ่ๆนี่แหละ <c oughs> ที่เรานั่งประชุมฟังการอบรมและบริจาคทานอยู่เวลานี้เมื่อต่างคนต่างมาเห็นสารากางหลังใหญ่โตมากที่สุดทางภาคอีสานเมื่อานนี้ใครสงสัยว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ เล็กหรือไม่เล็กตาเราเห็นทุกคนใจเรารู้ทุกคนนี่ก็ไม่ต้องถามกันถ้าสงสัยก็ดูเชื่อเดี๋ยวนี่เพราะเรานั่งอยู่กลางสลานี้ดูได้รอบด้านถ้าเรายังสงสัยอยู่ก็ให้ดูใชใ่รอบด้านนี่ก็เหมือนกันเรื่องบาปบุญนโกสวรรค์พรหมรรคนิพพานพวกเปรสพวกผีอสุรกายประเภทต่างๆนบับจํานวนไม่ได้เต็มโลกธรตุนี้ พระพุทธเจ้าทรงสว่างเจ้าด้วยพระจักสุญานท่านั้นมองเห็นทะลุปุโปรงไปหมดโดยไม่ต้องถามใครเช่นเดียวกับเรามองดูสาราการหลังใ,ใหญ่ๆนี้ทะลุปุโปรงไปหมดไม่ต้องถามใครเช่นนั้นเหมือนกันนี่ละธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมของจริงมาดั้งเดิมน,นี่เป็นของจริงโลกไม่สูญนรกใครจะไปลบนรกได้ไมีหรือพระพุทธเจ้าลบ ลูกทุกพระองค์ตัดทะลุขึ้นมาแล้วยังไม่สามารถจะลบนโลกให้ขาดศูนย์ไปได้สวรรค์ก็ลบไม่ได้สวรรค์มีกี่ชั้นท่านก็บอกไว้ว่าหกชั้นนะตั้งแต่ชั้นจ่าตุมขึ้นไปจนกระทั่งถึงชั้นปรินิมิตตวสาวดีหกชั้นจากนั้นก็พรมยี่หกชั้นใครไปลบได้ไม่มีใครลบได้นรกไอเวจีมีกี่หลุมตามหลักตำนาท่านสแสดงไว้ว่ามีถึงยี่สิบห้าหลุม นี่มีมาดั้งเดิมมีกี่กับกี่กันมาแล้วสัตว์ที่ตกนรกไปนี้กี่กับกี่กันตกแล้วอยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างนี้ใครจะไปลกนรกเมื่อลบนรกหมดแล้วจะให้สัตว์นรกไปไปอยู่ที่ไหนตั้งแต่นักโทษเขาทําความชั่วช้าละโมกจับได้เขาจะมีคุกมีตารางเป็นเรือนขังเรือนอยู่ของเขานี่สัตว์นรกทั้งหลายทําบาปทากลางอย่างบมงแหมไม่รู้เนื้อรู้ตัวทํารล้วความพเพลิดเพลินเวลา ตายลงไปเมืองผีแล้วนรกเมืองผีไม่มีให้สรรเรกอยู่แล้วกลับมาบรบกวนชาวมนุษย์เราให้เดือดร้อนวุ่นวายเพราะสว์นรกไม่มีที่อยู่บ้านแตกสแสแลกขาดเพราะนรกถูกลบหมดแล้วอย่างนี้ไม่เคยมีมีอยู่ชั้นใดก็มีอยู่ชั้นนั้นและลบล,ล้างไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าองค์ใดมาตรัสลูกก็ไม่เห็นแบบเดียวกันลบล้างมาได้เดียวกันไม่ว่านรกไม่ว่าสวรรค์ไม่ว่าสิ่งใดๆพราเปรตผี สัตว์ประเภทต่างๆที่มีอยู่เป็นอยู่จะลบล้างไม่มีไม่ได้เพราะสิ่งนี้เคยมีมาดั้งเดิมแต่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติมีมาอยู่แล้วเมื่อมารู้ขึ้นมาก็ไปเห็นสิ่งที่มีอยู่นี่แหละทมของพระพุทธเจ้าทนทรงแสดงตามสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ทั้งหลายจึงเรียกว่าสวขาธรรมตราท่าชอบแล้วทุกอย่างว่าบาปมีมีจริงๆใครจะไปลบล้างไม่ให้เป็นอื่นไปไม่ได้บุญมีมีจริงๆใครกล้าหาญชันชัย ต่อบาปต่อกรรมวันนรกไม่มีก็เอาให้สร้างลงไปสร้างความชั่วชาออ้าหลามโมเวลามีลมปากมีลมหายใจอยู่นี่เอาให้กิเลสเอาเป็นเครื่องมือมาอวดอ้างท้าทายพระพุทธเจ้าว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเราอยากทำอะไรก็ทำกิเลสใส่ลงไปให้ทำความชั่วช้าลามโมด้วยความโลภความโกรธราคะตัณหาเต็มกำลังความสามารถเวลาหัวใจขาดสะบั้นลงไปจากร่างกายนี้แล้ว คำว่านรกสวรรค์มีหรือวมามีก็ตามเพราะนรกไม่มีหางมีไก่เท่านั้นกิโลเท่านี้กิโลเหมือนจังหวัดนี้ไปสู่จังหวัดนั้นอำเภอนั้นไปสู่จังอำเภอนี้เลยพอหัวใจขาดทีเดียวก็ตูมเลยลงนรกตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอนว้แล้วไม่ผิดพลาดแม้แต่พระองค์เดียวที่มาสอนแบบเดียวกันนี้เนี่ยใครอยากจะกล้าหาญชันใต่อนรก ว่านรกไม่มีให้กิเลสหลอกลวงว่านรกไม่มีเวลาตกนรกกิเลสไม่ได้ตกนะเราเป็นผู้ตกเพราะเราหลงกลของกิเลสเราโง่เราหลงกลของกิเลสไปตกนรกรับความทุกข์ความทรมานก็คือเรานั่นแหละนี่เวลาเรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่อะไรบังคับให้เรามาเกิดเรารู้ตัวผู้บังคับไหมเราก็ไม่รู้เพราะอานาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของเรานั่นแหละที่พาให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์สูงต่ําดําขาวมีทุกข์มีจนมี ท่านมีภูมิต่างกันเพราะอํานาจวาสนาบุญญาพิพพานสร้างมามากน้อยต่างกันก็เป็นผลของแต่และคนละคนที่สร้างมาทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วเพราะงั้นเราเป็นชาวพุทธขอให้พี่น้องทั้งหลายได้นําธรรมะนี้เข้าสู่ใจให้จิตใจได้ใกล้ชิดติดพันกับธรรมเราจะมีที่ยึดท,ที่เกาะถ้ามีแต่ใจรวนเลยไปด้วยอํานาจของยิเลสโด,ดยสายเดียวแล้ววันย่างค่าม,มันจะไม่พายอิ่มพอเลยไม่ว่าจะอยากจะหิวจะหยุ ทางตางทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอยากรู้อยากเห็นอยากได้ยินได้ฟังอยากดมติ่นเลี่ยมรดตลอดเวลาด้วยความทะเยอทะยานหาวันอิ่มพอไม่ได้นะถ้าว่ามีธทมเข้าไปแล้วอยากดูอะไรอันใดที่เป็นโทษไม่ดูนี่แปลว่าทมหักห้ามไว้แล้วเยีบเปลียกห้ามราบไว้แล้วอยากทำนี่คือมันเป็นความชั่วไม่ทำนี่คือทำห้ามไว้แล้ว เราก็ไม่ทําตามความอยากที่จิเลสหลอกลวงไปเราก็ไม่เสียคนเมื่อเราไม่ทําตามความหลอกลวงของจิเลสเราก็ไม่เสียคนเพราะเราเชื่อธรรมเราปฏิบัติตามธรรมเราเป็นคนตาบอดเกิดมาก็ไม่ทราบแล้วเกิดมาจากภบใดแดนใดเกิดมาด้วยความตาบอดอยู่เวลานี้ก็อยู่ด้วยความตาบอดไม่ทราบว่าตายแล้วจะไปที่ที่ไหนไปเกิดที่ไหนอีกเราก็ไม่รูเราอยู่แบบด้นร้นเาเดาเกาหมัด หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้อยู่แบบเลื่อนๆลอยๆมากเกิดก็มาเลื่อนๆลอยๆตามกรรมใสให้มาแล้วเวลาอยู่ก็อยู่เลื่อนๆลอยๆให้กิเลสลากไปไถามาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเวลาตายไปแล้วหาหลักเกณฑ์มาได้ความล้มจมก็คือเรานั่นแหละผู้หาหลักเกณฑ์มาได้นั้นเองจะเป็นผู้ใดไปถ้าไม่เชื่อทมเพราะ,ะนั้นจงเราเป็นชาปูดขอให้ต่างคนต่างเชื่อเชื่อทมนำทมเข้ามาใกล้คิดติดพันกับตัวเอง กรรมสากก็ม,มีกรรมดายาโดกรรมโยนิกรรมบันทุกกรรมัฏิสรณา,ายังกรรมังกลิสันติก,กยายัาาาางวาปาปักทงว่าตัสสดายาราภวิสันติสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นผู้ให้ผลใครทากรรมอันใดไว้เช่นทําบาป ก็ดีทำบุญก็ดีบาบุญจะเป็นของคนนั้นคนอื่นไปรับแทนไม่ได้นี่เรียกว่าหลักธรรมพระเจ้าทรง,งสอนไว้ว่าพวกเรามีกรรมเป็นของตนทุกคนกรรมแปลว่าการกระทํากระทําดีเป็นผลดีขึ้นมากระทาชั่วเป็นผลชั่วขึ้นมาไม่มีที่ว่าที่แจ้งที่รับที่นั่นที่นี่ไม่มีในกรรมใครเป็นผูท้ทําแจ้งชัดเจนแล้วกับผูท้ทํา ไม่จําเป็นต้องไปหาที่ลุ่มๆดอนๆที่รับที่แจ้งที่ไหนไปหากว่ากลางบันกลางคืนจะทํากรรมได้ไม่มีผลอย่างนี้ไม่มีมันแจ้งขาวดาวกระจ่างอยู่กับการทำของเราเองทําดีอยู่ที่ไหนก็ดีทําชั่วอยู่ไหนก็ชั่วไม่ว่าทําที่แจ้งที่รับดีชั่วด้วยกันเป็นผลดีชั่วด้วยกันทั้งนั้นนี่ถ้าเราเชื่อกรรมเราต้องระมัดระวังในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเรียกว่าสร้างกรรมมัดีไว้ในตน เฉพาะอย่างยิ่งหลักใจหลวงตาเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยของเรามากเดี่ยวเพราะเป็นชาวพูดด้วยกันแต่หารหลักยึดของใจไม่มีใจไม่มีพุทธโธใจไม่มีธรรมโอใจไม่มีสังโฆใจไม่มีการอบรมจิตใจของตนเพื่อความสงบด้วยสวดมนภาวนาจิตสะพนนาบ้างเรียกว่าไม่สร้างเรือนใจ ไม่ใจก็ไม่มีที่ยึบที่เกาะเกาะแต่รูปแต่เสียงแต่กลิ่นแต่รสเกาะแต่ดินแต่อิดแต่ทรายแต่หินแต่ปูนเกาะแต่ยศถาบรรดาศักดิ์นั้นนั่นมันเกาะลมลมแรงแรงมันเป็นเรือนของของกายเวลาอยู่เรามีบ้านมีเรือนมีรถลาเครื่องใช้ไม้สอยเราก็อยู่ได้เรามีกายเป็นความี่มีเรือนกายเครื่องใช้ไม้สอยของกายจสะดวก แต่ใจนั้นดีตี้นหาที่พึ่งที่เกาะไม่มีเนี่ยมันขาดอันใหญ่หลวงมากนะใจขาดที่พึ่งมากเพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเรือนใจเป็นเรือนของกายเป็นที่พึ่งของกายเวลากายสลายลงไปแล้วสิ่งเหนั้นหมดความหมายหมดทุกอย่างไม่มีอะไรมีความหมายที่จะสนับสนุนคนนั้นให้มีความสุขความเจริญได้เลยนอกจากทำภายในใจที่เป็นเรือนใจเท่านั้นพราะะน,นจงผาการสร้างเรือนใจขึ้น ให้มีอย่าลืมพุทธโธอย่าลืมธรรมโอสังโฆสติธรรมตั้งส,สติไว้กับตัวเสมออย่าทำดีทำชั่วประการใดเราอยากให้เข้าใจว่าไม่มีใครรู้ก็เห็นตัวเรานั่นแหละดูเราเห็นเราเราเป็นผู้ทําเองประจักษ์อยู่กับใจของเราจึงไม่มีที่แจ้งมสิรับมันแจ้งอยู่กับตัวเองของผู้ทําทั้งการทําดีทําชั่วทุกอย่างให้เชื่อตรงนี้ถ้าเชื่อกันพุยเจ้า อย่าไปหาทำในที่ลี้ลับๆว่าเขาไม่เห็นก็เราเห็นอยู่นั่นเวลาตกนรกที่แจ้งไม่ได้ไปตกที่ลักไม่ได้ไปจกที่มืดไม่ได้ไปตกนรกคนนั่นคนนี้เขาไม่เห็นหรือเขาเห็นก็ตามเขาไม่ไปตกนรกเราเป็นผู้ไปตกนรกเองเพราะเราเป็นผู้ทําเองกรรมเป็นของเราที่เรียกว่ากรรมมสาโกมิตรเราเป็นกรรมเป็นของเราเองจะแบ่งสรรปันส่วน ให้ผู้อื่นแบ่งหนักแบ่งเบาไปช่วยอย่างนั้นไม่ได้ต้องเป็นเรื่องของเราเองนี่มาเป็นเช่นนั้นเราต่างคนงต่างให้พยายามช่วยเหลือตัวเองทางด้านจิตใจให้มากอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเกินไปที่เหล็กมันลากมันถูไปทุกวันเวลานะไม่มีวันอิ่มพอเวลานี้เราเราเรียกว่าเราเป็นชาวพทธแต่มันกลายเป็นสาวกข,ของจิเลสก ศาสานาธรรมเป็นศาสนาของกิเลสไปแล้วเวลานี้ไม่ได้เป็นศาสนาศาสานาธรรมนะความโลภหน้าไปได้ทลายไ,ไม่พอเอาเป็นเอาตายเขาว่าตายแล้วไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวแม้จะก,กระดูกก็ไม่มีเหลืออีกตัวเอาไปเผาไปสังสรรค์เสีเองสิ่งที่ติดตามตัวคือดีและชั่วนี่แต่เวลาเรามีชีวิตอยู่เราไม่สนใจกับความดีที่จะเป็นสาระแก่ตนไปสนใจตั้งแต่วัตถุ เือข้าของเงินทองยศถาวรศาสตร์ต่างๆเรียกว่าคนลืมตัวโดยถ่ายเดียวถ้ามีทำภายในใจแล้วข้างนอกก็จําเป็นร่างกายมีอยู่ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ใจก็เป็นของจําเป็นอยู่ในภพนี้มาภพนี้แล้วไปภพหน้าก็ต้องอาศัยใจใจต้องอาศัยธรรมอาศัยบุญอาศัยกุศลเป็นเครื่องชุดลากไปดึงไปพยุงไปถ้าไม่มีบุญมีกุศลแล้วจมลงนรกเพราะคำว่านารกก็รกองนั้นคือความชั่ว สัตว์ทั้งหลายชอบทำอยู่แล้วเป็นหลักธรรมชาติกิเลสจูงไปอยู่แล้วสัตว์ทั้งหลายมีความดูดดื่มที่จะทำตามหน้าของกิเลสความโลภความโกรธราคาตัณหาไม่มีใครตืนจางจนกระทั่งถึงวันตายเขามีมีคำว่าจืดจางโลภได้จนตายโกรธได้จนตายราคาตัณหารักชอบหญิงชายทั่ว,วไปได้จนวันตายไม่มีวันอิ่มพอเพราะกิเลสเหล่านี้ไม่มีไัยวชาชลาค้ำค่าแล้วเวลานี้ทำอะไรไมาได้แล้วกิเลสไม่มีวัย มีคึกขนองอยู่ตลอดเวลานี่ถ้าเราตามทําตามที่เลสแล้วที่เลสจะลากไปตลอดเวลาตายทิ้งเปล่าๆรับผลทาประโยชน์ไม่ได้เลยเกิดมาทั้งชาติไม่มีสาระติดตัวตายประกตายด้วยความจมนี่อยากให้มีในชาวพุทธของเราขอให้พากันดูเนื้อรู้ตัวตั้งสติดูตัวเองบ้างวันหนึ่งวันหนึ่งอย่าหาดูตั้งแต่ความเพิดเลินเลือเล่อนเลองบันเทิงที่จะพาให้เราจมโดยไถ่เดียวให้ดูตัวเองสติ แล้วเลือกตัวเวลานี้วันนี้เราทําอะไรบ้างทําดีหรือทําชั่วถ้าหาว่าทาชั่วนี่ผลจะเผาเราแล้วนะนะถ้าทําดีความดีจะหนุนเราแล้วประหนึ่งว่าพระเจ้าประทับอยู่ที่หัวใจเราทุกคนทุกคนเพราะสอนเรือกกรรมกรรมไม่ลําเอียงใครตั้งใจคิดปฏิบัติตามจะเป็นไปตามนั้นแน่นอนนี่เป็นที่น่าวิตกกับพี่น้องชาวไทยของเราก็อันดับที่สองนี่เป็นอันดับที่สําคัญมากที่สุด อันดับแรกคือด้านวัตถุนี่เราซ่อมแซมปลายเหตุนะปลายเหตุคืออะไรเวลานี้สมบัติเงินทองเข้าของของเมืองไทยเรารู้สึกว่าล่อยหลอลงไปมากเราจึงช่วยกันต่างคนต่างเสียสละเพื่อเข้าไปหนุนสิ่งที่บกพร่องนี้ให้สมบูรณ์ขึ้นมาเท่าที่ควรแต่สิ่งที่วิตกวิจารณ์มากก็คือต้นเหตุได้แก่จิตใจ ถ้าจิตใจไม่มีความประหยัดมัธยัติลืมเนื้อลืมตัวในการอยู่การกินการใช้การสอยต่างๆไม่มีประมาณอยู่อย่างนี้แล้วชาติไทยของเราก็ไปเกาแต่แต่ที่ไม่คันเท่านั้นเองบำรุงปลายเหตุต้นเหตุไม่บำรุงคือสิ่งที่กล่าวเลี้ยเหล่านี้คือประหยัดมัธยัตนี่ขอให้ทุกๆคนรู้เนื้อรู้ตัวมีความประหยัดมัธยัต อย่าใช้แบบฟุ้งเฟ้อเหื่มการอยู่การกินพออยู่พอกินพอเป็นเอาไปแล้วอยู่แล้วกินแล้วใช้ไปอย่าฟุ้งเฟ้อเหิ่มจนเกินเนื้อเกินตัวอย่าเอาสมบัติเงินทองเข้าของของชาติอื่นมาเป็นเครื่องประดับร้านของเราประดับบ้านเมืองของเรามันจะเป็นเนื้อหนังกาฝากเข้ามากัดกลับกัดจอดชาติไทยของเราให้ล่มจมไปด้วยเพราะความเพลินในชาติของเขาแล้วเอามาประดับร้านของตนถือว่าเป็นของสวยของงามแล้วสิ่งที่มันมา กัดมากินภายในตัวของเราเพราะเอาเงินไปซื้อเขามานั่นแหละเงินเราหมดไปหมดไป,ดไปสุดท้ายตัวของเราก็ล่มจมไปได้ให้ระมัดระวังอันไหนไม่ควรซื้ออย่าซื้อให้พยายามบำรุงชาติเดียวกันของที่ผิดขึ้นมาสร้างขึ้นมาจากชาติไทยของเรานี้เป็นเนื้อแท้อันนี้เป็นของแท้เป็นเนื้อแท้ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่ก้นค้อเกิดขึ้นมาจากพ่อจากแม่ซึ่งอยู่ในครอบ ในหลักของเราในบ้านของเราไม่เหมือนสัตว์ที่ไปซื้อมาจากที่อื่นต้องต้องเสียเงินให้เขานี่สัตว์ที่เกิดมาในก้นค้กของเราวัวควายของเราเป็นสัตว์ของเราลูกเต้าของมันเกิดขึ้นมาเป็นเป็นเนื้อหนังของเราแท้นี่ก็เหมือนกันผลิตขึ้นมาในเมืองไทยสิ่งใดก็ตามให้พยายามบำรุงส่งเสริมการดีไม่ดีก็ช่างเธอ มันดีอยู่ที่เราใจของเราเป็นหลักมีเนื้อ,ม,อมีหนังมีตัวของตัวนี่เป็นสําคัญดีที่ตรงในสิ่งเหล่านั้นเราก็าพยายามส่งเสริมกันใครมีอะไรก็ซื้อก็หากันไปอย่าหาเวียงเก้นเพลิกระโดดไปหาแต่เมืองนอกมาอวดกันคนทุกข์กระตายเข็นใจหาอะไรมาประดับมันก็ไม่มีความสวยงามอะไรแหละถ้าคนมีหลักมีเจนแล้วนุ่งผ้าขี้ริ้วเดินไปนี่เขาก็นี่เศรษฐีเดินไปนี่เห็นไหมนั่นขอให้มีเงิน ขอให้มีทำภายในใจนุ่งผ้าขี้ริ้วไปเขาก็ไม่จำหนิเขาว่านี่คนนี้ถ่อมตนมากนะนี่คือเศรษฐีทั้งคนนะเวลาเขาเดินไปนี่นุ่งผ้าจนก็เป็นล่อนจัน่นล่อนจั่นไปนั่นเนี่ยไอเราแต่งตัวหรูหราฟู่ฟ้าโก,โกเก๋เป็นนักโทษในเรือนจาไปอวดเศรษฐีมันน่าหัวเราะไหมพิจารณาสิเราจะให้เป็นแบบนั้นนะมันจะน่าหัวเราะนี่คนเมืองนอกเมืองนาเขาจะหัวเราะประเทศไทยของเรานะ แ,แต่งตัวโก้คู่กโก,โก,โก้หรูหรูไปอวดชาวเมืองนอกเขากนะ็จะหัวเราะนะเนี่ยการฟุ่งเฟ้อเหเพราะฉะนั้นให้ยินดีในของมีอยู่แห่งชาติไทยของเราให้ต่างคนต่างสนับสนุนใครมีอะไรให้ซื้อให้หากันเป็นเนื้อหนังของอดมบังดุงกันเองเมื่อมีคนอุดหนุนแล้วคนเราย่อมมีแก่ใจที่จะผิดในสิ่งต่างๆขึ้นมาสร้างขึ้นมาสุดท้ายก็เป็นของดีดของดีทนนันกันกับเมืองนอกเขานั่นแหละเมื่อมีต่างคนต่างอุดหนุนกันขอให้ และลึกถึงชาติไทยของเราให้มากยิ่งกว่าชาติใดวัตถุที่มาจากมาภายนอกกับมีอยู่ภายในของเราวัตถุภายในบ้านของเรามีคุณค่ามากกว่าสิ่งภายนอกนะสิ่งภายนอกมันมาทําลายสิ่งภายในไม่ได้ทําลายมีแต่การหน,น,น,หนุนกันขึ้นหนานกันขึ้นนี่พูดวันนี้พูดถึงหลังหลักใจหลักใจให้มีนะอย่าลืมพุทโธธโมสังโฆอย่าลืมการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนานี่เป็นหลักใหญ่ การภาวนาเวลาจะหลับจะนอนวันทั้งวันตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาถึงถึงค่ำเวลาจะนึกพุโทโธตัมโมสังโฆสักห้านาทีมันไม่ได้เจอเหือให้กิเลสให้กิเลสไปกลืนกินหมดเวลา24ชั่วโมงไม่มีอะไรเหลือแม่ห้านาทีนอกนั้นกิเลสก,กลืนกินหมดอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยขาดตุนตุดดอกตายก็โดกคำขาดทุนอยู่ก็หาสาระอะไรไม่ได้ต้องมีทรรติดเนื้อติดตัวแล้วเลือกถึงพุโทโธธัมโมสังโฆและเลือก ภาวนาทําใจให้สงบเย็นภายในตัวเองนั่นแหละเรียกว่าสร้างเรือนใจขึ้นมาใจมีหลักยึดใจย่อมไม่ละสัมละสายไม่โกรธกายมีความเป็นอยู่ทาก็มีอยู่กับใจเป็นที่พึ่งของใจแล้วตายไปแล้วก็ไปสุขโตคือไปดีทีเดียวอยู่ดีนี่อํานาจแห่งธรรม